สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่แอลนะคะ Siriesdiary ช่องของคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็keyword สำคัญของพี่ก็คือ self love is the key นะคะ คือการกลับมารักตัวเอง กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง กลับมาให้คุณค่ากับตัวเองเนี่ย คือกุญแจสู่ความสุขและความสำเร็จค่ะ ใครก็ตามที่อยากจะพัฒนาตัวเองทั้งกายและใจ ใดๆก็แล้วแต่กลับมาเป็นคนที่มีคุณค่ากว่าเดิม รักตัวเองมากกว่าเดิม แล้วก็มี spiritual ก็คือมีสภาวะอารมณ์ความเป็นสุขนะคะ ใครก็ตามที่มีความปรารถนาในความสุขก็สามารถกดติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ในเรื่องที่ชาวต่างชาติหลายๆช่องหลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่เรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ spiritual หรือว่าเรื่องของจิตวิญญาณจะเข้าใจแล้วก็จะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ คือการ call back energy ค่ะ Call back energy ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต รวมไปถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเรานะคะ มนุษย์เราเนี่ย ใช้ชีวิตใช้จ่าย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพลังงาน ถ้าเกิดว่าใครเคยศึกษาหรือได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ก็จะรู้จักเรื่องนี้ดีนะคะ มนุษย์เราเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยพลังงานนะคะ เคยได้ยินไหมว่าเมื่อเรามีพลังงานบวกรอบตัว สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราจะมีแต่เรื่องดีๆและคนดีๆ การคิดบวกจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มันคือเรื่องของกฏแรงดึงดูดนะคะ ทีนี้ คล้ายๆกับมนุษย์ต่างดาว ถ้าเกิดใครเคยดูหนัง ยู เอฟ โอ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะมีหนัง ยู เอฟ โอ เรื่องหนึ่งนะคะ ที่เขาสื่อสารกัน ไม่ได้สื่อสารกันด้วยคำพูด แต่เขาสื่อสารกันด้วยพลังงาน ยกมือขึ้นมันก็จะอู้เนี่ย อันนี้คือเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราก็สื่อสารกันด้วยพลังงานเช่นกัน ถ้าเกิดว่าใครได้ปฏิบัติธรรมบ้าง หรือว่าได้ศึกษาใน การนั่งสมาธิบ้างเนี่ย ก็จะพอนึกออกว่ามันหมายความว่ายังไง หลายๆครั้งเนี่ยที่ แชร์ประสบการณ์ของพี่นะคะ หลังจากที่ได้ฝึกได้มีการนั่งสมาธิ เป็นปัจจตังเนาะ disclaimer ไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นปัจจตังนะคะ ก็คือสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์ของแต่ละคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ที่ทำให้พี่เชื่อเหตุและผลของการสื่อสารมนุษย์สื่อสารกันด้วยพลังงานนะคะ การนั่งสมาธิหลายๆครั้งเลยหลายๆวัดที่เขาสอนการปฏิบัติธรรมเนี่ย โดยเฉพาะวัดหลวงพ่อจรัญนะคะ ที่พี่เคยปฏิบัติธรรมเนี่ย หลวงพ่อจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกสมาธิดีๆ แล้วเราส่งกระแสจิตไปหาคนคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งเนี่ย เขาจะรับรู้ได้ถึงพลังงานที่เราส่งไป ถึงความคิดความรู้สึกที่เราส่งไป เช่นกันมันคือการเดินทางด้วยพลังงานรอบตัวเราสิ่งที่อยู่รอบตัวเราคือพลังงานทั้งหมด อันนี้คือพี่เกริ่นให้ฟังก่อนนะคะว่า พลังงานหรือว่า energy เนี่ยมันถูกใช้งานยังไง เราจะ ทุกๆวันทุกๆขณะจิต เราจะส่งพลังงานของเราออกไป ตามสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสถานที่คนสิ่งของสถานการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ซึ่งถ้าพลังงานที่เราใช้ไปเป็นไปได้เป็นไปด้วยความกังวล ความทุกข์ ความ เอ่อ ไม่สบายกายไม่สบายใจ สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต อันนี้คือเป็นเรื่องหลักการของกฎแห่งแรงดึงดูดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้พลังงานของเราออกไปแบบที่เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานแห่งความสุข เป็นพลังงานที่ถูกส่งออกไปด้วยกระแสจิตของพลังงานบวก เราจะแวดล้อมไปด้วย สิ่งที่ดี คนที่ดีเกิดขึ้นมาในชีวิต ทีนี้การ call back energy เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญและเราควรจะทำทุกๆวัน ถ้าเราอยากมีความสุข แล้วก็อยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ด้วยในแต่ละวันเนี่ย เรามีการใช้จ่ายอารมณ์ของเรา พลังงานของเราไปกับสรรพสิ่งรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สถานการณ์คนสิ่งของคนรักอะไรเงี้ย มันจะถูกใช้จ่ายออกไป พลังงานเหล่านั้นถูกใช้จ่ายออกไปด้วยความกังวลและไม่เคยได้กลับมา ไม่เคย เราไม่เคยเรียกพลังงานเหล่านั้นกลับมา คิดภาพง่ายๆเหมือนกับว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ เราชาร์จแบตเตอรี่แล้วเราชาร์จในมือถือของเรา แล้วเราใช้มือถือไปเรื่อยๆ ใช้มือถือไปเรื่อยๆ ส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นใช้ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเราไม่ชาร์จแบต สิ่งเหล่านั้นก็จะ ถูกหมดไป ใช้จ่ายหมดไป ก็จะคล้ายๆกันนะคะ มันก็เหมือนกับพลังงานที่เราใช้ เราชาร์จแบตในทุกวัน แล้วมันถูกส่งออกไป แล้วเราไม่เคยเรียกมันกลับคืน มันก็หมด มันก็มีวันหมดนะคะ แล้วมันจะทำให้เรา depress ก็คือทำให้เรารู้สึกหดหู่ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีกำลังใจ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ทีนี้วันนี้จะขอเจาะลึกในเรื่องของการ call back energy สำหรับความรัก เคยเป็นไหมเวลาที่เรามีความรู้สึกให้ความสำคัญกับใครสักคน ความรักในที่นี้ให้ได้ทั้งทางเพื่อนชู้สาวหรือว่าในครอบครัวนะคะ เราให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นตลอดเวลา ทีนี้ความรู้สึกของเราจะถูกกังวลกับเกี่ยวกับคนคนนั้นตลอดเวลา โดยเฉพาะใครก็ตามที่ความรักอยู่ในระดับที่กำลังระหองระแหง แล้วเราเป็นฝ่ายวิ่งไล่ล่าเขามากกว่าที่เขาไล่ล่าเรา สิ่งที่เราสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจเราก็คือการที่ พลังงานของเราถูกส่งไปหาเขาตลอดเวลา เขาจะทำอะไร เขาจะอยู่กับใคร เขาจะไปไหน ทำไมเขาไม่โทรหา หรือว่าเขามีคนอื่นแล้ว เขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่า มันจะมีคำถามเป็นร้อยเป็นพัน พลังงานที่ถูกส่งออกไปคือพลังงานของความขาดแคลน พลังงานของความ needy พลังงานของ ความกังวล มันเป็นพลังงานที่ ผลักออก ไม่ใช่การดึงเข้า พลังงานดึงเข้าก็คือพลังงานของความสุข พลังงานของความ grateful ก็คือความขอบคุณ พลังงานของความ รู้คุณ พลังงานเหล่านี้จะเป็นพลังงานในระดับบวก ซึ่งจะเป็นพลังงานดึงดูดเข้ามาในชีวิต แต่พลังงานของการผลักออกคือพลังงานของ ความต้องการ ความขาดแคลน ความโหยหา ความถวิลหา ความรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ อยู่ไม่ได้ พลังงานที่เราถูกส่งออกไปแบบนี้ มันเป็นพลังงานที่ผลักเขาออก เพราะปลายทางจะรับรู้ได้ ว่า พลังงานที่เราส่งออกไปมันเป็นพลังงานของ ความอึดอัด มันจะทำให้เขาอะ ค่อยๆเดินจากชีวิตเราไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ก็อยากได้เขากลับมา อยากได้เขากลับมา อยาก อยากได้ อยากได้ความสำคัญของเรากลับมา สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน การ call back energy จึงเป็นเทคนิคหนึ่งที่ชาวต่างชาติหลายๆคนแนะนำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราสูญเสียความเป็นตัวเอง เราสูญเสีย ความรักของเราให้กับข้างนอก คนนอก คนอื่น คนรัก วิธีการที่ดีที่สุดในการที่เราจะดึง ตัวเองกลับมาก่อนนะ ก็คือการ เรียกพลังงานของตัวเองกลับมา วิธีการนะคะ วิธีการง่ายๆ ก็คือ ให้เราเนี่ยตั้งสมาธิก่อน นะ นั่งสมาธิจะเป็นการนั่ง การนอน การทำสิ่งใดก็ได้ ในที่ที่สงบที่เงียบสบาย ให้เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุด สบายที่สุด หลับตา จินตนาการนะคะ จินตนาการถึงร่างกายของเรา ร่างกายของเราที่อยู่ใกล้ๆกับคนคนนั้น สิ่งนั้น สถานการณ์นั้น แล้วจินตนาการว่า เราค่อยๆเรียกพลังงาน จากคนคนนั้น สถานการณ์นั้น สิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิต กลับเข้ามาในร่างกายของเรา โดยจะจินตนาการคล้ายๆกับกระแสไฟ ใครเคยดูหนังดูอะไรเนี่ย จะจินตนาการกระแสไฟออกใช่ไหม มันจะค่อยๆ เป็นกระแสไฟที่ค่อยๆเคลื่อนย้าย อันนี้จะต้องใช้จินตนาการนะคะ หลับตาจินตนาการ นึกในใจว่าฉันเรียกพลังงาน ที่ฉัน ส่งไปหาคนคนนี้ กลับเข้ามาสู่ร่างกายของฉัน พูดทวนซ้ำสามรอบ ฉันเรียกพลังงานที่ฉันส่งไปหาคนคนนี้กลับมาสู่ร่างกายของฉัน ระหว่างที่คิดนั้นให้คิดให้นึกภาพว่าเราอยู่เผชิญหน้ากับคนคนนั้น แล้วค่อยๆจินตนาการว่ากระแสไฟที่เป็นพลังงานที่อยู่ในตัวเขา ค่อยๆเคลื่อนย้ายจากตัวเขาเข้ามาสู่ ศีรษะของเราหรือว่านับนับอ่าดวงตาที่สามของเราก็ได้นะคะ แล้วจินตนาการว่ากระแสนั้นมันเข้าสู่ร่างกายของเราทุกสัดส่วนของร่างกาย จินตนาการว่ากระแสไฟนั้นค่อยๆเพิ่มความสุข ความสว่าง ความอิ่มเอมให้กับร่างกายของเรา รู้สึกถึงความอิ่มเอม ความเต็ม ความฟูของพลังงานนั้นที่อยู่ในร่างกายของเรา แล้วมันมีความบริสุทธิ์ มันมีพลังงานแห่งความสุข มันเป็นกระแสไฟที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ พลังงานบวกที่อยู่ในร่างกายของเรา คิดให้ได้แบบนั้นจนรู้สึก อิ่มฟู จากนั้นก็ หายใจเข้าออกลึกๆ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็พูดว่าตอนนี้พลังงานทั้งหมดที่ฉันส่งออกไปหาคนคนนี้ กลับเข้าสู่ร่างกายฉันเรียบร้อยแล้ว และแปลงเป็นพลังงานแห่งความรัก ความสุขที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน จากนั้นปล่อยวาง ลืมตาขึ้นแล้วปล่อยวางนะคะ ทีนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตเราปกติ ทำอย่างนี้ทุกๆวัน ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราโหยหาใครสักคนมากๆที่เขาเดินจากไปแล้วเนี่ย ทำแบบนี้ทุกๆวัน ผสมกับการ no contact ก็คือไม่ติดต่อเขานะคะ คนที่อยู่ปลายทาง โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะรับรู้ได้ เซนส์ของความอึดอัด เขาจะค่อยๆคลายลง พอเซนส์ความอึดอัดที่เขาได้รับเนี่ยมันค่อยๆคลายลง คนคนนั้นจะ ได้รับกระแสแห่งความสุขและความรักความเมตตาที่เรามี แล้ว ถ้าเขาไม่หายไปจากชีวิตเรา เขาก็กลับมา ถ้าเขาเป็นคนดีที่เหมาะสมคู่ควรกับเรา เขาจะกลับมา แต่ถ้าเขาไม่กลับมา จงเข้าใจว่าจักรวาลได้จัดสรรให้แล้วว่า คนคนนี้ไม่เหมาะที่จะอยู่ในชีวิตเรา ให้เขาจากไป คือเรื่องที่ดีที่สุด การจากไปของเขาคือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ นี่คือหลักการในการคิด นอกเหนือจาก การใช้ call back energy กับคนคนรัก เราสามารถใช้กับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเราได้ไหม ถ้าเรามีความกังวลใจในเรื่องต่างๆ ใช้ได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความกังวลใจ เพราะว่ามันชาวต่างชาติเนี่ยเขาเขาแชร์ด้วยกันว่า ชีวิตของเรามันเป็นไปกับพลังงานต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นการงาน สถานการณ์ต่างๆก็แล้วแต่อะไรก็ตามที่ทำให้เราเกิดความกังวลใจวิตกกังวลใจสิ่งที่จะแก้ให้เราคลายความวิตกกังวลใจคลายความเป็นทุกข์ก็คือการเรียกพลังงาน กลับมาจากสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเจ้านายไม่ดีเจ้านายร้าย หรือเจอสถานการณ์ไม่ดีแล้วเรารู้สึกเสียใจหลับตา นึกถึงพลังงานของเราที่เราจ่ายไปในคนสัตว์สิ่งของสถานการณ์สถานที่ นึกถึงสิ่งนั้นแล้วนึกถึงพลังงานเหล่านั้นกลับเข้ามาอิ่มเอมเต็มฟูเป็นสุข คิดแบบนั้นทำทุกๆวัน แล้วให้ลองสังเกตว่าเมื่อเราทำอย่างนั้นทุกๆวัน สิ่งดีๆที่พี่บอกว่าเมื่อเรา call back energy ที่เราจ่ายไปกับสรรพสิ่งทั้งหลายนั้น กลับเข้ามาฐานเดิมของเรา ฐานกายของเรา แล้วเรารู้สึกอิ่มเอมเต็มฟู เมื่อนั้นสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเรา แวดล้อมในชีวิตของเรา จะกลายเป็นสิ่งที่ดีๆ คนที่ดีๆ สถานการณ์ที่ดีๆ จักรวาลจะจัดสรรให้พร้อมเลยว่า คนที่จากไป คนที่ไม่เหมาะไม่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตเรา เขาจะดีดออก คนที่เหมาะที่คู่ควรในชีวิตเรา สรรพสิ่งต่างๆที่เหมาะและคู่ควรในชีวิตเรา เขาจะดีดเข้า เหมือนกับที่ตอนที่พี่ปฏิบัติธรรมแรกๆ ก่อนที่จะปฏิบัติธรรม พี่จะมีเพื่อนที่อยู่ในวงจรอุบาท หรือเพื่อนที่ทำผิดศีล วงสังคมที่พี่อยู่จะเป็นสังคมของการผิดศีล แต่พอเราปฏิบัติธรรมไปสักพักหนึ่ง เขาเรียกว่าธรรมะก็จัดสรรให้คนที่อยู่แวดล้อมเรามีแต่กัลยาณมิตร มันก็จะคล้ายๆกัน พลังงานที่เกิดขึ้นในทุกๆวันที่อยู่รอบตัวเรา มันเกิดจากพลังงานของเราที่เราสะสม การที่มนุษย์เราทุกคนจะกระทำการสิ่งใช้ชีวิตในแต่ละวัน เราล้วนใช้พลังงานในการส่งกระแสจิตไปในสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เพราะฉะนั้นหนึ่งหลักของการฝึกเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็คือฝึกเรื่องการดึงพลังงานของเรากลับเข้าสู่ฐานทัพ ลองฝึกแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ลองสังเกตว่ามีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไป เรื่องนี้ใช้ได้ทั้งกับคนรัก คนที่ต้องการดึงดูดคนรักกลับมา รวมไปถึงคนที่ต้องการดึงตัวเองกลับมาจากสถานการณ์แย่ๆ หรือคนรักแย่ๆ ลองเอาไปใช้ดูว่าใครค้นพบว่าพอทำแล้วชีวิตดีขึ้น อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับของการกลับมารักแล้วก็พัฒนาตัวเองสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ คอนเทนต์ที่จะชวนทุกคนกลับมารักตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของพี่ไว้ด้วยนะคะ รวมไปถึงใครก็ตามที่มีคำถาม อยากจะถาม อยากจะติดตามคลิปสั้นๆ ก็สามารถไปเจอกันได้ที่ TikTok ชื่อเดียวกันนี้แหละค่ะ Siri Diary วันนี้พี่เอ๋นะคะ เป็นเหมือนพี่สาวของทุกคนมาแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ ไว้มีเรื่องดีๆจะมาแชร์ให้ใหม่ อย่าลืมนะคะ self love is the key การรักตัวเองคือกุญแจแห่งความสุขและความสำเร็จค่ะ